โอเค โครงการพี่สอนน้องเรื่อง spatial ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโดครับ
โอเค วันนี้จะมาสอนน้องเรื่อง
การ
การเดิน
ควบคุมการเดินในห้อง
spatial
spatial ครับ
โอเค เริ่มเลยปึ๊บเดินไงครับ กดปุ่มอะไรบอกน้องหน่อย
ครับปุ่ม W ครับ เดินหน้าครับ
W W เดินหน้า
ครับผม และ
W บนคีย์บอร์ดเนาะ
ครับผม
และปุ่มอะไรอีก
ปุ่ม A ครับ
ปุ่ม A คือ
ซ้ายซ้ายครับ
A ซ้าย
D ขวาครับ
B ขวา
S ถอยหลังครับ
S ถอยหลัง
ประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
มีอะไรอีก
ก็กระโดด
แล้วกระโดดอ่ะ
วิ่ง shift ครับ
ฮะ
อันนี้ shift ใช่ไหมอาจารย์
Shift
วิ่ง shift ครับ กระโดด spacebar ครับสองครั้งตีลังกาครับ
spacebar สองครั้งอ่ะ
ครับผม
กดอะไรกดอะไรตีกานะ
กด spacebar ครับ
spacebar
หนึ่งครั้งกระโดดเฉยๆครับ
หนึ่งครั้งกระโดดก็
สองครั้งตีลังกาครับ
สองครั้งตีลังกา
ครับผม
ตอนนี้ที่มันมีปุ่มควบคุมอันนี้มีบอกไหมว่าปุ่มไหนไปไง ปุ่มนี่
มัน
control นี่อธิบายตามนี้นะใช่ไหม W คือ
ครับผม W เดินหน้าครับ
W เดินหน้า
A ขวา S ถอยหลังครับ D ขวา A ซ้ายครับ
โอเค shift คือ
shift วิ่งครับ
วิ่ง spacebar
jump ครับกระโดด
ถ้ากดสองครั้ง
ตีลังกาครับ
ตีลังกา มีอะไรอีกอันนี้อธิบายหมดยังนี่1 2 3 4 5อธิบายยัง
ท่าเต้นครับอาจารย์
ถ้าเต้นลองโชว์ให้น้องดูดิ ถ้าเต้น5ท่า กดเลข1นี่มีโชว์หน้าด้วยถ้ากดเลข1คือ
เยี่ยมครับ
เยี่ยม
เลขสอง
กดเลขอะไรบอกด้วย เลข 2
เลขสองเต้นครับ
เต้น
เลขสามก็เต้นครับ
เลข3ก็เต้น
เลขสี่ก็
break dance break dance นี่
เลขห้าโยกกระบอกครับอาจารย์
เยอะกับเรา โอเคที่จริงมันมีท่าอยู่ดิที่ดู
มันไม่เปิดครับอาจารย์มัน unlock ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะปึ๊บนี่อย่างนี้ นี่เห็นไหม
เนี่ยมันต้องตั้งค่าครับ เนี่ยครับมันล็อกครับ มันให้ login
อ๋อ คืออย่างนี้นะคือเราต้อง login อย่างน้อย2วันจะได้ท่าเพิ่มมา
สองสามสี่
login 3วันวันที่3วันที่4จะได้ท่าเพิ่มมา นี่เธอต้อง login หมั่นเข้า login ดูเลื่อนมาล่างนี้ คือ login นี่สูงสุด login
หกวัน
6 วันเธอจะได้ครบทุกท่าเลยเป็นท่า non-stop นะใครอยากได้ท่าเจ๋งๆโชว์ใน spatial ต้อง login ให้ได้6วัน
ครับ
วันละครั้งถึงจะได้ท่าเพิ่ม <laughs> ใช่ไหม นี่ โอเคหมดยัง
มันเข้าในโทรศัพท์หมดแล้วครับ
ได้เข้าโทรศัพท์ก็ได้ดาวน์โหลดแอปในโทรศัพท์เลยนะเข้าไป6 วัน
ไฟล์ไม่ใหญ่เลยอาจารย์
6วัน ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เล่นลงได้เคยลงแล้ว เล่นมันเลยนะในโทรศัพท์
ครับเขียนชื่อเลยไหมครับ
โอเคเดี๋ยวเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ จบยังครับ
จบแล้วครับผม
ขออนุญาตจบ